วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับคุณวีราศักดิ์นิมหุนทศนะครับผู้จัดการฝ่ายธุรกิจอนุพันธ์หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับอยากจะถามคําถามแรกเลยครับว่าโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงในการลงทุนของทีเฟกมีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยนะครับตลาดทีเฟกเนี่ยเป็นตลาดแห่งโอกาสนะครับก็คือมีโอกาสทําอะไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง นะครับฉะนั้นอันนี้ดีกว่าตลาดหุ้นแน่นอนนะครับซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่คนจะซื้อก่อนนะครับแล้วทำอะไรเมื่อราคาหุ้นมันขึ้นตลาดทิเฟกเนี่ยทำได้ทั้งสองขาเลยฉะนั้นเหมาะมากสําหรับช่วงทีเ่เป็นไปได้ว่าหุ้นจะเป็นขาลงหรืออะไรก็แล้วแต่น,นะครับส่วนความเสี่ยงก็คือตลาดทีเฟกนะครับสินค้าในตลาดทีเฟกเนี่ยจะมีอัตราทดสูงอัตราทดสูงเนี่ยแปลว่าใช้เงินลงทุนต่ําแล้วก็มีความเสี่ยงที่สูงกว่า โดยทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณ10%แปลว่าอะไรแปลว่าเราใช้เงินแค่สิแต่เราความเสี่ยงอยู่ที่100%ความเสี่ยงร้อก็แปลว่าโอกาสได้กําไรก็จะได้เยอะแล้วก็ขาดทุนก็จะเยอะด้วยนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนเนี่ยต้องรู้ว่าจริงๆแล้วเรากําลังเสี่ยงกับมวลเงินเท่าไหร่ครับครับแล้วอย่างนี้มีคําแนะนําให้กับผู้ที่สนใจจะลงทุนทางด้านทีเฟกซ์อย่างไรบ้างครับอย่างแรกต้องเข้าใจนะครับว่ากลไกการซื้อขายในตลาดทีเฟกซ์เนี่ยต่างกับหุ้น หุ้นเนี่ยเวลาเราจะซื้อของมูลค่าแสนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมีเงินแสนหนึ่งนะครับแต่ทีเฟกเนี่ยเวลาเราซื้อของแสนหนึ่งเนี่ยเราวางเงินแค่ประมาณห0 0พันเท่านั้นเองหรือ1 0,000น,นะครับแล้วแต่ตัวนะครับซึ่งเราก็มีหลายตัวโดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าถึงแม้ว่าเราจะวางเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยแต่เรากาลังจะเสี่ยงกับาการลงทุน10,000แแปลว่าเรามีโอกาสขัดทุนได้สูงมาก นขนาดเดียวกันก็ได้กําไรสูงมากซึ่งนักลงุนงส่วนใหญ่เนี่ยจะไปติดกับการลงทุนในหุ้นนะครับว่าวางเงินเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับไม่ต้องมีการเติมเงินอีกกรณีที่เป็นตลาดทีเฟกเนี่ยช่วงที่ตลาดผันหววแรงๆนะครับอย่างเช่นช่วงสงครามที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองมีการปรับตัวลงมากการขัดทุนนะครับก็จะสูงกว่าเงินที่เราวางไปฉะนั้นข้อนี้นะักลงทุนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความเสี่ยงสูงมากกว่าเงินที่เราวางและอาจมี ต้องวางเงินเพิ่มเติมหลังจากที่เราซื้อขายผิดทางครับแล้วในเมื่อมันมีความเสี่ยงเยอะขนาดนี้ครับเราพฤติกรรมอะไรที่เราไม่ควรจะให้นักลงทุนทำครับที่นักทุนชอบทำนะครับก็คือถือรอครับเวลาซื้อแล้วแล้วมันลงก็คิดว่าเหมือนวันหนึ่งมันก็ต้องขึ้นนะครับแล้วก็ถือไปเรื่อยๆอาจจะได้เงินปันผลบ้างนะครับกรณีที่เป็นของหุ้น แต่ฟิวเจอร์นะครับตลาดทีเฟกเนี่ยไม่มีเงินปันผลฉะนั้นคุณถือก็ไม่ได้อะไรมากกว่าน,นั้นนะครับและที่สําคัญอย่างหนึง่งก็คือมีวันหมดอายุแปลว่าคุณรอได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นวันหนึ่งนะครับมันจะหมดอายุแล้วก็เหมือนกับบังคับขายทันทีฉะนั้นอันนี้ต่างกับหุ้นครับนะักลงในหุ้นเนี่ยจะเชื่อว่าถือไปได้เรื่อยๆและได,ได,ได้ได้เงินปันผลนะครับอันนั้นอย่างที่หนึ่งที่ไม่ควรทำนะครับถ้าลงมาเราต้องพิจารณาเลยว่ามันจะขึ้นในเวลาอันสั้นไหม ถ้าไม่สั้นก็ต้องตัดขาดทุนเลยอันนี้สําคัญมากนะครับเรื่อง stop l o s s อย่างที่2นะครับที่จะเตือนที่นักลงทุนนู้น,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 นชอบทําผิดพลาดกันบ่อยคือการซื้อถัวอันนี้ทําไม่ได้เหมือนกันนะครับซื้อถัวเนี่ยแปลว่าเวลาหุ้นมาลงนะครับสมมติเราซื้อที่100มาลงมา90เราก็ซื้ออีกนะครับซื้อมาเพื่อถัวราคานะครับต้นทุนเราก็จะอยู่ที่95แต่ถ้าลงมา80ก็ซื้ออีกนะครับถัวอีกทําให้ต้นทุนเราต่ํา วันหนึ่งเวลาหุ้นมันขึ้นเนี่ยขึ้นมาหน่อยเดียวเราก็จะ cover ทุนแล้วแต่อย่างที่บอกคือพอเป็นตลาดทีเฟกซ์เนี่ยครับมันมีวันหมดอายุฉะนั้นเราไม่รู้ว่าโอเคในลองเทอมเนี่ยมันจะขึ้นแต่เราไม่รู้มันเมื่อไหร่มั่อาจจะหมดอายุก่อนก็ได้นะครับฉะนั้นการซื้อซื้อถั่วเนี่ยไม่แนะนําและอย่างเวลาซื้อถั่วนะครับตามความเสี่ยงที่บอกก็คือเราอาจจะต้องเติมเงินการซื้อถั่วก็คือการเพิ่มความเสี่ยงข้าเราไปเท่าหนึ่ง ตอนแรกเราซื้อ1สัญญาครับแล้วเราไปถัวเป็น2ส,สัญญาฉะนั้นอันตราขาดทุนเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสเท่าถ้าเราถั่วเข้าไปอีกอัตราขาดทุนเราก็จะเพิ่มขึ้นอีกฉะนั้นเป็นไปได้ว่าพอขาดทุนเยอะๆแล้วเนี่ยจำนวนเงินที่เราต้องมาเติมมาจิ้นเนี่ยก็จะไม่พอเราก็โดนมาคับปิดสัญญาอยู่ดีฉะนั้น2ข้อที่อยากจะเตือนนะครับคือการซื้อถั่วนะครับอันนี้จะห้ามเด็ดขาดแล้วก็การ stop loss ถ้าลงแล้วนะครับคิดว่าจะไม่กลับทางในเร็ววันอันนี้ต้อง stop loss ครับ